ประเทศไทยและสหภาพเมียนมาเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันมาอย่างช้านาน โดยปีหน้าจะเป็นปีที่ความสัมพันธ์ทางการทูตของทั้งสองประเทศจะครบรอบวาระ หกสิบห้า ปี นักท่องเที่ยวชาวไทยเองถือว่าเป็นชาติที่เข้าไปเที่ยวที่สหภาพเมียนมามากที่สุด ขณะนี้เมื่อสหภาพเมียนมากำลังเปิดประเทศต้อนรับนักลงทุนจากทั่วโลก นักลงทุนไทยเองให้ความสนใจในการเข้าไปลงทุนทำธุรกิจในสหภาพเมียนมาอยู่จำนวนไม่น้อย เมื่อเราเดินทางไปที่เมืองย่างกุ้งสหภาพเมียนมาพบว่าชาวเมียนมาหลายคนเข้ามาทักทายนักท่องเที่ยวที่มีหน้าตามาจากแถบเอเชียด้วยภาษาไทยโดยอัตโนมัติ และเวลาที่เราไปที่สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญหลาย ๆ แห่งในเมืองย่างกุ้ง เช่นการซื้อของไหว้บูชาเพื่อสักการะเทพทันใจ หรือการซื้อของในตลาดสกอต หลาย ๆ ร้านยินดีจะให้นักท่องเที่ยวจ่ายเป็นเงินไทย นี่ก็เห็นได้ว่าชาวเมียนมานั้นให้ความสนใจกับประเทศไทยมากน้อยแค่ไหน ความสนใจนี้ยังลามไปถึงการที่ชาวเมียนมาหันมาสนใจที่จะเรียนภาษาไทยแบบจริงจัง ศาสตราจารย์วินวินโซ อธิการบดีมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศย่างกุ้ง เปิดเผยกับทีมงานของเราว่า ภาษาไทยเป็นภาษายอดนิยมอันดับสามที่นักศึกษาจะเลือกศึกษา ตอนนี้มีนักเรียนชาวเมียนมาระดับปริญญาตรีประมาณ สองร้อย คนที่กำลังเรียนภาษาไทยอยู่ และตัวเลขของนักศึกษาที่สนใจก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อหวังว่าจะเป็นการเปิดโอกาสเพื่อการศึกษาระดับสูง และเปิดโอกาสในด้านของหน้าที่การงาน
They want to uh, know Thai language, and then they want to visit or they want to work at Thai company and as a tour guide for Thai people. Maybe they uh, do the M A or P H D. Uh, but we haven't got M A courses, just B A courses. So they will study, uh, they will get further study in Thailand or uh, in some foreign countries.
ท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำสหภาพเมียนมาพิษณุสุวรรณชตะเปิดเผยว่าทางสถานทูตได้ประสานงานกับภาคเอกชนของไทย เพื่อจะรับนักศึกษาเมียนมาที่เรียนภาษาไทย เข้าฝึกงานและเข้าทำงาน เพื่อให้นักศึกษาเมียนมามีความสนใจในการเรียนภาษาไทยเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังมีคนไทยอีก สิบห้า คนที่กำลังเรียนภาษาเมียนมาในระดับประกาศนียบัตรที่มหาวิทยาลัยต่างประเทศย่างกุ้งสำหรับบุคคลทั่วไปที่สนใจจะศึกษาภาษาเมียนมาที่นี่นั้น เอกสารสำคัญสำหรับการสมัครเรียน คือจดหมายแนะนำจากทางสถานทูตไทยประจำสหภาพเมียนมา จดหมายแนะนำตัวเอง รวมถึงแจ้งที่พักอาศัยในสหภาพเมียนมา ใบจบการศึกษาระดับม หก และใบแสดงผลการเรียน โดยจะใช้เวลาเรียนทั้งหมดประมาณหนึ่งปีท่านเอกอัครราชทูตเปิดเผยอีกว่าทางสถานทูตกำลังร่วมมือกับมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศย่างกุ้ง ในการจัดคอร์สการเรียนภาษาเมียนมาแบบเร่งรัดสำหรับนักธุรกิจและนักลงทุนไทย ที่จะต้องการเข้าไปทำธุรกิจในสหภาพเมียนมา
ภาคเอกชนไทยทุกรายต่างมีความสนใจนะครับ โดยเฉพาะภาคเอกชนไทยที่มาประกอบธุรกิจในพม่าเนี่ยก็อยากจะ ได้มีโอกาสเข้าไปร่ำเรียนภาษาพม่าเพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ขณะนี้ทางสถานเอกอัครราชทูตก็กำลังร่วมมือกับ วาย ยู เอฟ แอล ในการพัฒนาหลักสูตรภาษาพม่าหลักสูตรเร่งรัดใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ ชั่วโมง สำหรับ สำหรับ ให้กับ นักธุรกิจภาคเอกชนไทยที่สนใจแล้วก็มาลงเรียน ก็คงใช้เวลาเรียนในวันเสาร์อาทิตย์ วันละสัปดาห์ละวัน หรือ สองวันเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานก็คงจะจบหลักสูตร แล้วก็จะสามารถรู้ภาษาพม่าเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันได้
โดยขณะนี้โครงการนี้อยู่ในขั้นตอนของการร่างหลักสูตร และคาดว่าจะเปิดรับสมัครได้ภายในต้นปีหน้า เพื่อเป็นการสนับสนุนการเรียนการสอนภาษาไทยให้ชาวเมียนมา และการสอนภาษาเมียนมาให้ชาวไทยที่มหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศย่างกุ้ง สายการบินไทยแอร์เอเชียที่มีเส้นทางบินตรงจากกรุงเทพถึงนครย่างกุ้งและกรุงมันดาเลย์ได้มอบเงินสนับสนุนจำนวน ห้าแสน บาท ในการจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอน และการพัฒนาบุคลากรในครั้งนี้และอีก สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ให้สภากาชาดสหภาพเมียนมา เพื่อใช้ในการจัดหาถุงยังชีพ เพื่อเตรียมพร้อมรับกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้น ดังที่ท่านเอกอัครราชทูตได้กล่าวไว้ ความสัมพันธ์ของประเทศไทยและสหภาพเมียนมาจะพัฒนาขึ้นได้ ต้องเกิดมาจากความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนต่อประชาชน อรรถพล พัฒนโพธิกุลถ่ายภาพ อรวีแตงมีแสงและทีมข่าว AEC Today รายงานจากเมืองย่างกุ้งสหภาพเมียนมา